สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญนะครับ วันนี้มาเฝ้าลูกสาวครับ ลูกสาวเป็นไข้ครับไข้หวัดใหญ่ พักอยู่ตึกสูงเลยครับลูกสาววันนี้ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศครับ หอโหวดเมืองร้อยเอ็ดครับสวยงามครับ วันนี้มีงานด้วยครับมีหมอลำมีคอนเสิร์ตมีศิลปินมากมายครับวันนี้ นี่เห็นไหมเปิดไฟ ธงชาติไทยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารครับ ปกป้องชายแดน ไทยกัมพูชาอยู่ตอนนี้ครับ หอโหวดนี่เล่นไฟแล้วครับเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารครับ สวยงามครับ นี่ลูกสาวก็ไม่สบายครับวันนี้มา นอนเฝ้าลูกสาวครับ ลูกสาวเป็นไข้หวัดครับ น้องพาขวัญ นี่ครับ สวยงามครับ บรรยากาศค่ำคืนหอโหวดเมืองร้อยเอ็ดครับแลนด์มาร์คแห่งหนึ่ง ที่สวยที่สุดในก็ว่าได้ครับ นี่ครับสวยงามครับ บรรยากาศยามค่ำคืน นี่ มันโดรนนะครับเหมือนโดรนโอ้โหฉายหอโหวดให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ นี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ น้องพาขวัญครับ ที่ช่องน้องพาขวัญนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกท่านครับขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ รวยรวยรวยครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็รวยรวยรวยครับ บรรยากาศ หอโหวดเมืองพระลานชัยครับเมืองร้อย อยเอ็ดครับ สวยงามครับ มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายครับ นี่คือพระใหญ่ ขวามือพระใหญ่ สวยงามมากครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ